ไอล่ะ สวัสดีค่ะ Peekaboo peekaboo โอ้โอ้โอ้ อุ้ย เข่าล็อกปั๊บ ฮู้จักปานหมา อุ้ย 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 ระวัง ระวัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตบมือแปะๆ หน่อยค่ะ ตบมือแปะแปะ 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 แปะแปะ แปะแปะหน่อยค่ะ โอ้ย เอ้ย ระวัง เออ อะไรลูก อะไร สงสัย สงสัยเหรอคะ ฮะ โอ้ โอ้ย หงายหลังซะเนาะ เอ้ย เออ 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 ไอล่ะ สวัสดีค่ะ เออ จ่มเก่ง เอา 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 โอ้ย โอ้ย บ่คลานจักเทื่อจ้ะ 40 เดือนแล้วนี่ บ่คลาน กะเยอะ กะเยอะ กะเยอะอยู่ กะเยอะ กะเยอะอยู่ อีหล่าสิย่างเอาเทื่อเดียวบ่ลูกฮะ ย่างเอาเทื่อเดียวเนาะ เออ บ่คลานดอก ย่างเอา โอ้ย โอ้ย เออ กินข้าวเที่ยงหรือยังคะ ไอล่ากินข้าวเที่ยงแล้วนะคะ เหรอลูก เหรอ เหรอ หนูพลังเยอะมากเลยลูก โอ้ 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 พลังเยอะมากๆ เลย อ่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย ไอล่า ทาทา บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานอ่ะ บ๊ายบาย